โอ้เทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอลิโอเนลเมสซี่พรสวรรค์ที่สร้างความมหัศจรรย์ พรสวรรค์อาจจะเป็นสิ่งที่สร้างได้หยาดเหงื่อและน้ำตา คือเส้นบางๆ ที่คั่นกลางความมีอยู่จริงของมันไว้ แม้บางคนจะพูดว่ามันไม่เคยตกลงมาจากฟากฟ้า เรื่องราวที่ว่ามาอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไป สื่อแห่งสเปนได้ขนานนามให้กับเขาว่าเมสไซอา หรือแปลว่าพระเจ้า ในรูปร่างที่น้ำหนักแค่ หกสิบเจ็ด กิโลกรัม และส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร คือมิติของสิ่งมีชีวิต ที่มหัศจรรย์ที่สุดคนหนึ่งบนโลกลูกหนัง ร่างกายของเขาทำให้เวลาไปกับบอลนั้นพลิ้วไหว และพลิกแพลงได้อย่างรวดเร็วอย่างใจนึก ข้อเท้าที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะไปในทิศทางใดก็ตาม เขาสามารถทำได้ในพริบตา สมดุลร่างกายที่ต่ำจึงทำให้เมสซี่นั้นล้มยาก เหมือนกับตุ๊กตาล้มลุก ทะลุทะลวงมาได้สบายๆตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่ง จนถึงทุกวันนี้นะครับ เขาก็มี skill เพิ่ม นั่นคือการจ่ายบอล ปั้นเกม killer pass เมสซี่ดีที่สุดในวันที่เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด